สบายดีพี่น้อง แม่หมอนสิแกงปลากดเด้อปลากด เอามาแต่นำนางลาเพิ่นเมื่อวานนี่ให้นางคิงเพิ่นไปเอา เพิ่นได้ปลากดก็โทรให้แม่ไปเอามาแกง ใส่ผักบัว แต่บ่มีผักนางตูแม่หมอนบ่ได้ไปตลาด นี่ เดี๋ยวนี้ใส่หัวขาหัวสิงไข่ ใบมะกรูด หน่อไม้ส้มพี่น้องแกงใส่หน่อไม้ส้ม ให้น้ำผดแห้งๆจังสิเอาปลาลงปิดไว้ก่อน มาเบิ่งข่าวคนหล่อ อาบน้ำแต่งตัวรอ นั่งกินขนม สบายดีป้าลุงล่ะแม่สบายดีเบิ่งสบายดีป้าลุง เอ้ย ขี้คุยแท้ อาบน้ำให้ยายก็แต่งตัวให้เพิ่นใส่เสื้อรันดินสงกรานต์ แม่ป้าเพิ่นส่งมาให้หลานเพิ่น <laughs> สองโตเพิ่น จะสู้บ่ ห้ามบ่เฒ่าคนหล่อกินลูกกิน กิน ยังบ่กินข้าวเด้อพี่น้องบ่กินข้าว ทอดเนื้อให้ป้อนบ่กิน กินนมไปตื่นมามื้อเช้ากินนมไปแล้วกล่องหนึ่งแล้ว และสวยๆเพิ่นสิอยากข้าว เมื่อวานน่ะบ่ได้กินข้าวหมดมื้อไปเล่นเฮือนแม่น้อย หิวข้าวแล้วบะเดี๋ยวหาแม็กกี้ <laughs> แม่น้อยป้อนแม็กกี้ เมื่อวานนี่ กินนมเด้เพิ่นบ่กินข้าวแม่มันก็เลยเอานมให้กินมันนมสี่กล่องเมื่อวานค่ะ เลยกินแม็กกี้เฮือนแม่เฒ่าน้อยเพิ่นแม่เฒ่าน้อยเอามาส่งให้เมื่อคืนนี่ เอามาส่งแล้วก็บ่อยากอยู่ ให้ อยากไปนำสิได้ไดซะบ่อยากมาไปแล้วก็บ่อยากมา ให้แท้ให้ว่าเมื่อคืนนี่ค่ะ เอาเขาในห้องอัดตู้ตันเพิ่นก็ดิ้นซักอยู่บับบับบับเต้นดองดองเหลือใจแห้ง <laughs> ทั้งเต้นทั้งดองเหลือใจแห้ง อยากไป ตื่นมามื้อเช้ายังแล่นไปหวยยังอยากไปอยู่ตื่นมามื้อเช้านะเมื่อกี้นี่ก็ไปยืนได้ยินเสียงแม่เฒ่าน้อยเพิ่นถ่ายคลิปอยู่ค่ะ ย่างไปเบิ่งอยากข้ามไปพี่น้องเอ้ย ติดที่ได้ติดแม่เฒ่าเพิ่นนะ พดแล้วบ่พดแล้วเอาปลาลง แกงปลากดนี่แกงใส่หน่อไม้ส้มจังแซ่บ เอาปลาลง ปรุงอีหยังแล้วเรียบร้อยอยู่ได้นี่ในนี่นะใส่น้ำปลา ชูรส เรียบร้อย รสดีน้อยนึงใส่ แล้วก็ว่าปลาสุกเขาจังเอาอัน หอมลงเนาะพี่น้อง อัดไว้ก่อน ปลาสุกแล้ว ปลาสุกแล้วก็เอาผักลง ต้นหอมบัวหอมป้อมหอมเป จะได้หอมหอมอร่อยดี กับข้าวแม่มอน มาเด้อ มายามแม่มอนเด้อสิกับข้าวสุกินเด้อ มาซิมเบิ้งรสชาติฝีมือแม่มอนแซ่บใช่บ่ เอาแซ่บแซ่บคืออยู่ในคลิปบ่ มากินลองเบิงบ่ลองบ่ฮู้เนาะ <laughs> มากินสีมือแม่มอน ผักหอมปกไว้แบบนี้ ก็ว่าหอมยบแล้วก็ โอเคกินเลยได้แบบนี้นะ ปิดไว้ก่อน เจ้าไม่ต้องไปนั่งเปื้อนเลยแม่อาบน้ำให้แล้วนะ อาบน้ำให้แล้วสิไปนั่งขี้ดินได้ไดบัดนี้ มันบ่งามส่งเสือเปื้อนเสือก็พอดีนะ พอดีเพิ่นเลยเสือก็ได้ <laughs> มันไก่กระถากินแต่น้ำข้นได้แม่มอนเกลือไปได้มื้อเช้านี่ เกลือแล้วก็ยังบ่แล้วได้เบิ่งก็เนียงเต็มหมดละแต่ละตูนะ จอบตัวในประตูนี่แล้วถากินข้าวแต่ละคน นั่งเคียงเผาขยะ ตัวเมียเพิ่นหาก็พักแล้ว แล้วก็ไล่เซิงไก่น้อยนี่แหละบาทนี่นะเพิ่นมีตัวเซิงเด้ ห้องจอกจอกแล้วกังเวียนมาฮะ นั่งตะลูกเก่าโต พักหยบแล้วเด้อ ซีมบัด แม่มอนคิดว่าโอเคเลยได้เนี่ย บ่ได้เติมอีกหลายเทื่อ แซ่บพอดีเปี้ย นี่มันสิกะตวงอร่อย อาหารสำนี้เฮาใส่น้ำสำนี้เฮาใส่เครื่องปรุงสำนี้ พอดีเลยบ่ต้องเติมหลายเทื่อบ่แม่นโอ๊ยจาง เติมเกลือโอ๊ยบ่นัวเติมแป้งนัวบ่แม่นนี่มันเฮ็ดกินนี่พอดีตรงเปี้ยตรงเปี้ยเลยได้บ่ได้เติมหลายเทื่อได้ แซ่บๆพี่น้อง รอไปกินน้ำกันเด้อ มาบัดนี้ แล้วเรียบร้อยแกงปลาแม่มอนแกงปลากดเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อ <laughs> มากินข้าวน้ำกันเด้อลูกหลานมาทุกคน
สบายดีนะจ้า กินข้าวเด้อ
FC ที่น่าฮักน่าฮัก กินข้าวน้ำยาย
เจ้า
นั่งเคียงนั่นกินข้าวเจ้าหุ่นดีเป็นเวียดแล้ว
กินข้าวเจ้าก่อนนะ
<laughs> กินข้าวเจ้าแล้วมันบ่อ้วนกินข้าวเหนียวแล้วมันอ้วน เป็นเวียดแล้วไปอยู่ในเวียดเป็นเวียดแล้ว ส่วนกลางเอาไว้นี่ มาแซ่บๆฮ้อนๆบ่ได้อาบน้ำมาในเหือย่อยสะเลยแม่มนนะ โพด กินแต่น้ำกินแท้กินว่าน้ำนี่ แซ่บ กินหยังก็บ่แซ่บเขากินน้ำหน้าฮ้อนแน่นี่นะ เพิ่นว่าว่าฝนสิตกวันที่10พังเด้อมื้ออื่นเนาะ ตกไอ้ดีบ่
มีวันที่9เนาะ
มื้อนี้วันที่9ฝนสิตกแห้งว่าซั่น ตกหลายมื้อ พังเบิ่ง ตกหลัดสงกรานต์นี่แหละ
สงกรานต์ก็ตกเนาะ
สภาพอากาศของมื้อนี่เปลี่ยนไปเบิด หน้าแล้งกลายเป็นหน้าฝน หน้าหนาวกลายเป็นหน้าร้อน ธรรมชาติก็เปลี่ยนคนก็เปลี่ยน เปลี่ยนไปเบิด ใช่บ่พิงจังปลา
อืม จ้ะ
แต่แม่ก็ยังบ่หิวข้าวกินขนมบักหลายเลย
กินขนมไปแหละใช่
กินนมกินนมแล้วแล้ว
แล้วบ๊ายบายคุณแล้ว
บ๊ายบายเพิ่นแล้วเพิ่นอยากหรือไข่แรง ตอนเย็นๆเพิ่นกินน่ะ
ตัวใหญ่เนี่ยคงสิแซ่บเนาะตัวนี้มันแบบ
ปรากฏฮะ
อือ
ตัวใหญ่ก็แซ่บแล้วหนึ่งเนาะตัดเป็นตอนหนึ่ง
เนี่ยไข่
ตัวใหญ่นะ หน้าฮ้อนนะกินข้าวบ่แซ่บปานใด กินแต่น้ำ
ของเงี้ยว
เบิ่งก้างเด้อ แม่เจ้าได้มาใส่ปลา ไปหาพี่น้องมาให้บ่หรือว่าตึกในหนองในนา
นั่นน่ะถามเหรอไม่ได้ถาม
บ่แม่นดอกก็ว่า มันตึกในนาบ่ได้ดอกปรากฏเนี่ย ต้องแม่นพี่น้อง พี่น้องทั้งผัว เอามาผากแล้วแบ่งให้แม่กินน้ำ ได้หันได้นี่ได้ในอยู่ในกินกระโทให้แม่ไปเอา นางหลาน
กินข้าวแม่กินข้าว
อย่าแลนตากแดดลูกฮ้อน เดี๋ยวห่มแน่เอ้ยมาแกะแกะแกะมาเห็น <laughs> มาเห็นจอกน้ำอยากว่ามาแม่มากินมาดูดมั้ย ขากล้องน่ะบริฮักน้ำหยังหาน้ำเจ้า กินของเอื้อยก็ได้ นี่เฮะอะฮะ ผู้เฒ่าเอ้ยอีตาใต้ <laughs> อีตาใต้มาเกิด มาอยู่กับลูกสาวหล่าบ่มาเกิดกับลูกสาวหล่า มาอยู่กับเมียคือเก่า คนเก่ามาเกิด พอนางอ้นมาเกิดนำ บุคลิกการอยู่กับเมียนอยู่กับแม่มอนนี่ แบบคือกันกับพ่อนางอ้นเลย เราดมเราหอมเราอย่างนะ อันเดียว แล้วหมักดมเมียหมักหอมเมีย พ่อนางอ้น อายุสั้น
สั่นว่า
อายุสั้นแล้วคนกำลังเห็ดกำลังสร้างพอตายก่อน ผู้ชาย60 ปีไม่ใช่เฒ่าใช่60 ปี61 ปีแล้วตาย เจ้าอย่าลิ้นน้ำเด้อ กินเด้อกินเด้อไม่ใช่อมแล้วไปพูดลิ้นเด้อ เออ
Bye.
ถ้าไฟว่างเหรอต้มไม่ลดเข้ามานะ ส่วนไฟบ่ทันได้หมดไฟยังมีเอาทานใส่ มาปิด
ตกแตกเขาเว้น
นั่นนั่นนั่น เบิ้งเบิ้งต้องขากล้องเลยนะ เอ้ยจะเมฆนี่ก็ได้ โทษเลย ดื้อเด้อ นั่นนั่น ปรากฏตัวมีน้ำดอกนะหันนะ หุงข้าวนะหุงใส่เกลือใส่แป้งนัวมันจังแซ่บ กินข้าวละล่าก็แซ่บข้าวหุง เกลือใส่แป้งนัวใส่จักหน่อย ก้าง กินปลานี่ยากยากได้แม่มอนย่านแต่ก้างคาคอ ต้องใบเบิ่งคักๆจังก้าง แดดนี่นะไปหาของกระปอม ไปแต่เช้า ไปแต่เช้ามันอยู่ต่ำมันอยู่สูง มาสวยๆมาตอนบ่ายมันขึ้นสูงของบ่ถึงมัน สมัยตะกี้มีมันไปของกระปอม ไปหลายๆเต็มของมาเลยนะ หาอยู่หากินเป็นเบิดแม่หมอนนะ เลี้ยงลูกแต่ลูกยังน้อย ป้าจะเหือกระเหือจะแท้โทษ
ฮ้อนแห้งหมดนี่
ห่อนเลยดิ นะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ
บาย
บาย เฮ้ยขับเที่ยว